น้องต้นข้าวน่ารักมากๆเลยทุกคน คือนอกจากน้องจะใส่ใจแฟนๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีแล้ว ด้านนอกกำแพง น้องก็ใส่ใจพวกเขาเช่นเดียวกัน ทำให้ FC ที่อยู่หน้าเวทีและ FC ที่อยู่ทางบ้านประทับใจไปตามๆกันเลยค่ะ
อุ๊ยคุณเห็นพ่อพ่อแม่แม่ตรงนู้นเต็มเลย โอ้โหอุ๊ย พ่อพ่อแม่จ๋า ส่งเสียงให้หนูหน่อยจ้า ไม่ได้ยินเลยขออีกทีหนึ่งส่งเสียงหน่อยจ้า ได้ยินไหมจ๊ะ เราส่งเสียงโต้ตอบเขาหน่อยจ้า ทำไมไม่เข้ามาอยู่ด้วยกันข้างใน ได้ยินไหมคะได้ยินเสียงไหมได้ยินชัดนะคะ โอเคฟังเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้อยู่ด้านนอกนะคะไม่ได้เข้ามาขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากเลยค่ะ ลุยต่อเลยจ้า
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูในไลฟ์สดกันแล้ว และก็คงจะประทับใจในตัวของลูกสาวคนนี้อย่างแน่นอนเลย น้องน่ารักมากจริงๆเลยค่ะ คือนอกจากว่าน้องจะทำหน้าที่อยู่บนเวที แล้วก็มี FC ที่แบบเกาะขอบเวทีเลยนะ แล้วก็มี FC ที่นั่งอยู่ด้านหน้านี่เยอะมากอะทุกคน ดังนั้นนะคะ นอกจากน้องอ่ะคือจะเอาใจใส่ทุกคนที่อยู่ด้านหน้าเวทีแล้วอ่ะ แต่นะคะด้วยการช่างสังเกตของน้อง แล้วก็การเอาใจใส่ของน้องนี่แหละ น้องก็เหลือบไปเห็น FC ซึ่งอยู่ด้านนอกกำแพงอ่ะ น้องก็ไปทักทายพวกเขาแบบโอ้แบบตอนนั้นนะ สร้างความประทับใจให้คนที่อยู่ในไลฟ์สดกันมากๆเลย ซึ่งคนที่อยู่ด้านหน้าเวทีแน่นอนค่ะว่าทุกคนจะได้รับความประทับใจกันแบบเรียลไทม์แบบได้เห็นกันเลย แต่เราซึ่งอยู่ในไลฟ์สดนะโอ้โหแบบ ยิ้มตามอ่ะทุกคนมันมีความสุขมากๆ น้องนะบอกว่าวิ่งไปด้านข้างเวทีนะ แล้วก็ทักทายกับแฟนๆที่อยู่หลังกำแพงข้างกำแพงอ่ะ แล้วน้องก็ถามพวกเขาได้ยินหนูไหมได้ยินชัดไหมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่พวกคุณโอ้มันซื้อไม่ได้ด้วยเงินน่ะ ความสุขเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องรับรู้เอาเอง มันโอ้มันบรรยายแทบจะแบบมันไม่ครบอะสำหรับความประทับใจอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเหมือนกับอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆนะ แต่มันยิ่งใหญ่มากๆนะ คือการที่น้องเอาใจใส่แฟนๆ น้องเอาใจใส่ไม่ใช่ แค่คนที่มาอยู่หน้าเวทีอะแต่ คนที่อยู่ข้างกำแพงอ่ะเขาก็ยืนฟังยืนดูยืนให้กำลังใจน้องอ่ะดังนั้นนะคะทุกคนคือแฟนคลับของน้องต้นข้าวเธอไม่เคยละเลยใครเลยน่ารักแบบนี้อ่ะแล้วจะไม่ให้ FC รักได้ยังไงไหวอ่ะมันไม่ใช่แค่การที่น้องต้นข้าวจะร้องเพลงดีหรือว่าร้องเพลงเพราะเพียงอย่างเดียวนะแต่เสน่ห์ของเธอนี่เห็นไหมคะว่าเสน่ห์ของน้องต้นข้าวมาไม่เว้นแต่ละวันเลยการขี้เล่นการเอาใจใส่ของน้องอ่ะนี่มันคืออีกเสน่ห์หนึ่งที่ทำให้แฟนๆเนี่ยรักน้องมากยิ่งขึ้น การร้องเพลงไม่ต้องห่วงขอให้นะคะน้องนำมาร้องอ่ะต่อให้เพลงนั้นน้องจะถนัดหรือไม่ถนัดแต่น้องต้นข้าวสามารถทำให้เพลงนั้นเพราะได้ทุกครั้งทุกเพลงที่น้องต้นข้าวร้องมาเป็นเพลงที่เพราะทุกเพลงเพราะว่าน้องอ่ะร้องแบบสไตล์น้องต้นข้าวไม่ได้แบบว่าไปเกาะเลียนเสียงต้นฉบับแต่น้องนำมาร้องให้เข้ากับสไตล์ของน้องต้นข้าวและน้องต้นข้าวร้องเข้ากับทุกเพลงที่น้องนำมาร้องเลยไม่ว่าเพลงนั้นจะเป็นเพลงผู้หญิงหรือว่าเพลงผู้ชายเห็นไหมคะนี่คือเสน่ห์แรกเลยคือการที่น้องร้องเพลงเก่าๆได้เพราะร้องเพลงลูกทุ่งได้เพราะนี่คือเป็นอะไรที่ สร้างความประทับใจในข้อแรกสำหรับแฟนๆอยู่แล้วแต่ความน่ารักความสดใสของน้องต้นข้าวคือเสน่ห์ที่เข้ามาทำให้ความชื่นชมในเสียงเพลงอ่ะมันยิ่งมีความชื่นชมในตัวน้องต้นข้าวเพิ่มมากขึ้นไงแล้วแฟนๆที่เขาชอบน้องอยู่แล้วอ่ะพอเห็นในความน่ารักเอาใจใส่ของน้องแบบเนี้ยความรักมันก็เลยเพิ่มทวีคูณขึ้นไง เห็นการเอาใจใส่ แฟนๆของน้องต้นข้าวทำให้นึกถึงแม่ผึ้งเลยอ่ะซึ่งแกเป็นคนที่เอาใจใส่แฟนๆของเธอมากๆและเวลาอยู่หน้าเวทีเนี่ยถ้ามีจังหวะนะแม่ผึ้งก็จะพยายามที่จะ พูดคุยกับแฟนๆเอาใจใส่แฟนๆไม่ว่าจะอยู่ด้านขอบเวทีหรือว่าอยู่ไกลพูนเธอก็จะสามารถที่ พูดคุยกับพวกเขาแล้วก็สร้างมิตรสัมพันธ์มิตรไมตรีที่ดีสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นกับในโมเมนต์นั้นๆได้ทุกครั้งซึ่งน้องต้นข้าวนะคะเราสังเกตไหมว่าน้องอ่ะคือเป็นแบบนั้นโดยธรรมชาติเพราะว่าในเรื่องพวกนี้มันเลียนแบบกันไม่ได้ค่ะการร้องเพลงอ่ะมันอาจจะเลียนแบบได้คือเกาะติดเสียงต้นฉบับแต่เรื่องเสน่ห์อื่นๆอ่ะมันเลียนแบบกันไม่ได้เพราะว่ามันจะดูออกเลยค่ะว่านั่นทำโดยจงใจที่จะเลียนแบบหรือออกมาเป็นธรรมชาติของคนคนนั้น ซึ่งน้องต้นข้าวเป็นคนที่ขี้เล่นอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบ มี moment อะไรน่ารักน่ารักของเขาอยู่แล้ว การ entertain ของน้องเป็นการแบบด้นสดๆอ่ะ แน่นอนอย่างการแนะนำตัวนั่นเป็นสิ่งที่น้องคือเป็นฟอร์มของน้องที่น้องจะพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของการด้นสดๆในการแซวเอยในการที่ entertain แบบสดๆตรงนั้นเลย มันเป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า อย่างเมื่อวานเห็นไหมคะว่าเรื่องไมค์ดับไป3รอบน้องก็มีอะไรที่ในจังหวะตรงนั้นแหละ เพื่อให้ทุกอย่างมันไหลลื่นไปอ่ะน้องแก้ไขสถานการณ์ได้แบบน่ารักมากๆเลย และอย่างในเรื่องของเนี้ยการเอาใจใส่ FC ซึ่งอยู่ข้างกำแพง ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนแบบประทับใจอ่ะ ขณะตอนเนี้ยนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วฟ้ายังประทับใจน้องเลยอ่ะคือไม่คิดว่าน้องจะเอาใจใส่แฟนๆมากขนาดนี้ ไม่คิดว่าแบบน้องต้นข้าวจะแบบ เห็นโมเมนต์ตรงนั้นแล้วน้องไม่ได้ปล่อยให้ผ่านไปไงเพราะว่า อย่างศิลปินบางคนน่ะเขาอาจจะไม่ได้สนใจเขาเอาใจใส่แค่คนที่มาอยู่ด้านหน้าเวทีคือคนที่เข้ามาอยู่ในโมเมนต์ของเขายิ่งเป็นเวทีที่เก็บเงินด้วยแล้วเขาก็จะเอาใจใส่แฟนๆซึ่งเสียเงินเข้ามาดูพวกเขาส่วนคนที่อยู่นอกกำแพงเขาไม่ได้เสียเงินมาเขาไม่ได้เข้ามาข้างในบางคนอาจจะไม่ได้สนใจอ่ะแต่น้องต้นข้าวเปล่าเลยค่ะไม่ว่าคนจะอยู่ด้านหน้าเวทีหรือว่าอยู่ข้างกำแพงแต่เขาหยุดฟังชื่นชมสายตาที่เขามองมาบนเวทีเนี่ยคือเขามองน้องแล้วก็ฟังเพลงที่น้องร้องด้วยความสุขนั่นคือแฟนๆของน้องและการขอบคุณของน้องต้นข้าวคือการเอาใจใส่เขาวิ่งไปทักทายเขาได้ยินเสียงหนูไหมคะชัดไหมคะหนูร้องเพราะไหมคะโอ้ยพวกคุณ น่ารักมากรักษาความน่ารักรักษาความดีแบบนี้ตลอดไปนะคะหนูต้นข้าวแล้วหนูจะอยู่ในใจของ FC ไม่มีใครลืมเลือนแน่นอนความสามารถทางด้านการร้องเพลงไม่มีข้อกังขาดังนั้นเสน่ห์ที่หนูมีอยู่ตอนนี้รักษาให้คงที่เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปเชื่อได้เลยว่าถ้าเกิดหนูยังเป็นแบบนี้รักษาความดีความน่ารักแล้วก็คุณภาพในการร้องเพลงรักในเสียงเพลงแบบนี้ต่อไปคำว่าราชินีลูกทุ่งไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ